ฮะ ใครอ่ะ ลูกชิ้นใคร เออ เอาพี่สั่งลูกชิ้นไว้
เดี๋ยวขอแชร์ลงกลุ่มแป๊บ
อะไรนะ
เดี๋ยวขอแชร์ลงลงไอ้นี่แป๊บ
ลงอะไรอ่ะ
ลงเพจ
เพจเพจไหน
หน้าฟีด
<laughs> จะเปิดไลฟ์สดถ่ายรูปบัตร
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ปั่นนะแล้วก็ อ่าไหลเริ่มชึบชึบ
ถ่ายรูปบัตร ถ่ายรูปบัตรก็มาค่ะ
อืม
กุลสตรี กุลสตรี เอา ตี กุลสตรี เป็นกุลสตรีที่รักสนุก
อ่ะเริ่มเลยพี่บุ้ง
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านในเพจ ฟอร์ด by บุ้งแล้วก็ช่องทาง YouTube นั่นเองค่ะ วันนี้นะมาบุกลงแต่งรถที่โชว์รูม ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นั่นเองค่ะ จะพามาอัปเดตรถหล่อๆกันเลยนะคะ มีหลายคันมากๆเลยวันนี้นะ เดี๋ยวจะพาไปดูเลยค่ะว่ามีรุ่นไหนบ้างในการที่เราตกแต่งปลายเดือนเนาะรถก็จะแต่งเยอะๆนิดนึงนั่นเองค่ะนะคะ งานเร่งงานด่วนบุ้งจัดให้ได้นั่นเอง สนใจรถยนต์ฟอร์ดโทรหาบุ้งนะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สอง ห้า หก เก้า แปด สอง นั่นเองค่ะอ่ะ ตอนนี้นะพี่ๆช่างเขาก็จะเริ่มทำงานในบางส่วนด้วยอ่ะขออัปเดต ขออัปเดตรถของพี่โรเมนกับมาดามติ๊กก่อนเลยละกันนะคะนี่คันนี้นะคะพี่โรเมนนะจะเป็น
รถ ของพี่โรแมนหน่อยเร็ว
Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจนั่นเอง ซึ่งมาในราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพันบาทนั่นเอง
รถหล่อคนขายอ้วน
โอ้ยพี่ปอมไม่บูลลี่หรอกไม่บูลลี่น้องหรอก น้ำหนักน้องแค่ขึ้นมาสิบโลเอง
เสียงดัง
<laughs> อ่ะคันนี้นะคะก็ราคาที่แจ้งไปตั้งแต่แรกนะยังไม่รวมที่ลูกค้า request ในการตกแต่งทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเห็นไฟหน้าไหมนี่ไฟหน้าที่ลูกค้า request ในการเปลี่ยนมานะจะเป็นไฟหน้าที่เป็นเส้นๆแบบนี้แล้วก็เวลาสตาร์ทรถมาคือไฟหน้าก็จะเป็นแบบไฟหน้าแบบวิ่งด้วยนะคะพร้อมกับตัวกระจังหน้าใหม่กระจังหน้าใหม่ที่เป็นกระจังหน้าของแลนดอนนั่นเองนะถ้ามองเผินๆนะจะคล้ายๆกระจังหน้าที่เป็นรถยุโรปเนาะ เป็นกระจังหน้ารุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะบวกกับชุดแต่งที่เป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะคะแล้วก็ ตัวนี้อยากจะบอกว่า สีเทาวันนี้นะคะไม่มีในรุ่นเอเวอเรสต์นะ แบบนี้ก็คือลูกค้า request
ก็คือแรปสี
อ่ะคันนี้ wrap สีค่ะก็คือเขาจะมีมิติมากขึ้นเนาะปกติที่เราเห็นก็คือจะเป็นเทานะคะทั้งคันใช่ไหมแต่
อ่ะพี่พี่พี่เขาแก้ไขแล้วนะคะคนขายสวยเขาบอกคนขายสวย
พี่
ไม่ทันแล้ว
พี่ป๊อปพิมพ์ผิดใช่ไหมคะ นะคันนี้ก็เลยทำการที่แบบว่า wrap นะคะตัวนี้ wrap ข้างบนข้างบนเป็นสีดำเงานะคะแล้วก็ครึ่งคันด้านล่างจะเป็นสีเทาที่เป็นเทานมนั่นเองค่ะ
ทำไมเขาถึงฮิตกันที่แรปสีนี้มันมาแบบได้แรงบันดาลใจมาจาก
ถ้าสีนี้แรงบันดาลใจมาจาก Ford Raptor นั่นเองเพราะว่าเป็นสีเอกลักษณ์ของ
อ๋อ
Ford Raptor นั่นเองค่ะถ้าเป็นสีนี้นะคะแต่ว่าแนวทางการแต่งอะค่ะก็คือจะมีหลากหลายแนวมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นทั้งทรงสุลต่านเอ่ยนะคะหรือว่าทรงที่เป็นสไตล์ออฟโรดแต่ถ้าที่เราเห็นกันปกติทั่วๆไปอะเราจะเห็นเป็นทรงทรงสุลต่านซะมากกว่าอย่างคันนี้ของมาดามเนี่ยก็คือโหลดลงนะคะสองนิ้วโดยใช้ชุดโหลด Profender นะคะที่เป็นตัว สองจุดห้า โอ อี เอ็ม ตัวท็อปสุดเลยใช่ค่ะนะก็จะเปลี่ยนทั้งปีกนกเอยเปลี่ยนโช้คเอยเปลี่ยน
ท็อปสุดเลย
strut เปลี่ยนเหล็กกันโคลงนะคะพร้อมกับตัว sub tank นั่นเอง
อันนี้ต้องแจ้งก่อนนิดนึงที่พี่ๆช่างกำลังนอนอยู่เพราะว่าง่วง
ไม่ใช่ค่ะกำลังติดบันไดไฟฟ้านะคะ power step ของตัว
อ๋อ
Hammer นั่นเองค่ะนะ
ใช่บันไดไฟฟ้าตัวนี้มีไฟด้วยนะพี่บุ้ง
อ่าใช่ใช่เปิดเปิดมาแล้วเขาจะมีไฟด้วยเอาง่ายๆคือพอเวลาเราปิดประตูใช่ไหมบันไดก็จะหุบเข้าไปพอเวลาเปิดปุ๊บไฟก็จะเปิดเออบันไดไม่ใช่ไฟ
อ่าบันไดก็จะเปิดไฟก็จะเปิดเหมือนกันนะคะ
อ่านั่นแหละประมาณนั้นนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับพวกระบบความปลอดภัยอ่ะค่อนข้างเยอะเลยนะไหนจะกล้องสามร้อยหกสิบองศานะคะแล้วก็จะมีตัว Adaptive Cruise Control นะคะตัว เบรกให้เองอัตโนมัตินะคะเอาง่ายๆคือเหมือนแบบขับตามคันหน้าแล้วก็เบรกตามคันหน้าด้วยนะคะในคันนี้นะแล้วก็จะเป็นฝาท้ายที่เป็นไฟฟ้าด้วยหน้าจอนะคะกลางก็คือจะประมาณสิบสองนิ้วนั่นเองค่ะนะ อ่ะเดี๋ยวก็จะมีคันนี้ให้รถขยับนิดนึงนะคะคันนี้อุ้ยคันนี้ก็จะเป็นรุ่นสปอร์ตเหมือนกันเป็นชุดแต่งวิกเตอร์เช่นเดียวกันนะคะนี่เป็นแต่คันนี้เป็น
เดี๋ยวให้รถขยับก่อน
เอเวอเรสต์สปอร์ตที่ไม่เพิ่มแพ็กเกจราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดพัน บาทนะคะใส่ชุดแต่งวิกเตอร์ที่เป็นท่อเลขแปดนะณตอนนี้คือกำลังฮิตเลยที่เป็นท่อเลขแปดแบบนี้นะ
ก็คือชุดวิกเตอร์จะมีสอง gen เนาะ
ใช่จะมี วี หนึ่ง และ วี สอง ค่ะ
ใช่ค่ะก็จะเป็นท่อเลขแปดแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นท่อเหลี่ยมคู่
นะคะ ก็ ท่อเหลี่ยม อืม
ใช่ค่ะ ท่อเหลี่ยมคู่ ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบเนาะว่าจะอ่ยากได้แบบไหนอะไรยังไง
ใช่ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
ส่วนตัวแม็กยางจริงมีให้เลือกเยอะมากใช่
อ๋อมีให้เลือกเยอะ คันนี้นะคะเป็นแม็กที่ถ้าเอาจริงๆคือคล้ายๆกับตัวเลนโซ่นะคะแต่ว่าไม่ใช่ยี่ห้อเลนโซ่เนาะอันนี้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดู
แม็กคล้ายกัน
เดี๋ยวดูตัวเลนโซ่
อ่าเดี๋ยวให้ดูเนาะถ้าตัวนู้นนะคะจะเป็นตัวแม็กล้อแม็กที่เป็นตัวเลนโซ่นั่นเองค่ะนะคะตัวนี้เป็นเลนโซ่ที่เป็นก้านสีดำแบบนี้เลยนะคะตัวนี้รับประกันให้จากทางร้านด้วยนะคะตัวนี้นะพร้อมกับตัวยางนะคะยางจะเป็น
ใช่ค่ะ
Toyota Open Country เอ ที ด้วยสเปคคือ สองเจ็ดห้า ใช้ยางใหญ่แต่เป็น เอ ที นะซึ่งลูกค้า request มาเพราะว่าไม่อยากขับแล้วเสียงดังนั่นเองก็เลยขอเป็น เอ ที เอ ที เนี่ยก็คือจะเป็น All Terrain เนาะเหมาะกับถนนเรียบเพราะว่าลูกค้าค่ะก็คือจะวิ่งในถนนเรียบมากกว่าเอาไปลุยนั่นเองนะคะ
สวัสดีพี่ป๊อป พี่เรืองศิลป์ แล้วก็พี่เอ็มด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะน้องเอมไม่เจอนานเลยสวัสดีค่ะพี่เรืองศิลป์ประเสริฐนะคะอ่ะอยากอยากอยากชมคันไหนเดี๋ยวบุ้งจะพาชมเลยวันนี้นะในโรงแต่งรถที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์น่ะจะมีแต่ทรงสุลต่านเกือบทั้งนั้นเลยนะคะอ่ะถ้าคันนี้ก็จะเป็นซุ้มล้อที่เป็นซุ้มล้อหยักแล้วก็เลือกเป็นดำเงานะคะ
ใช่ ตัวเองไปตบไฟ
คะ
ตบไฟอะไฟเลี้ยวอะ
เกะกะช่างไหม
ใหม่ๆ
อ่ะไม่เนาะ
อ่ะเดี๋ยวตบไฟให้ดูคันนี้ทำไฟด้วยนะคะพี่ๆเป็นไฟสเต็ปวิ่งนะเดี๋ยวเราดูกันว่าไฟสเต็ปวิ่งเนี่ยมันใช้งานยังไงนะคะนี่นะคะเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะมีไฟวิ่งแบบนี้เลยทั้งสองด้านใช่ไหมพี่บุ้งทั้งสองข้างเลยนี่นะคะแล้วก็เดี๋ยวด้านหลังด้านหลังเดี๋ยวได้ชมกันนะคะตอนนี้ก็คือเอ่อพี่ๆช่างกำลังทำงาน
อ่ะเดี๋ยวตบไฟให้ดู อ่ะ
นะคะ
ให้พี่ช่างเขาทำงานนิดนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้กำลังจะแบบว่าอัปเดตไฟ
หลบกล้องด้วย
<laughs> อัปเดตไฟท้ายนะอันนี้เหรอ
พี่เขาเขินกล้องด้วยอ่ะ
ตอนนี้คันนี้กำลังจะอัปเดตไฟท้ายนั่นเองค่ะ
นี่นะคะ ก็กำลังทำอยู่โอเคอย่ากวนไปดีกว่า
อ่า อ่านะ เนี่ยหนีหนีพี่พี่ช่างนิดนึงเนาะอ่ะแล้วก็คันข้างๆเนี้ยค่ะนะคะก็จะเป็น Everest Sport เช่นเดียวกันตัวนี้ไม่ได้เพิ่มแพ็กเกจนะคะก็เลยจะไม่มีกล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันนะคะคันนี้นะแล้วก็คันนี้ค่ะจริงๆก็คือเขาใช้เซ็ตโหลดเช่นเดียวกันนะแล้วก็เราเห็นไหมด้านด้านในอะค่ะตัวนี้เป็นล้อใหม่เลยนะ ล้อแบบใหม่อะค่ะทุกคน นะ อันเนี้ยมันเป็น J อะไรนะ เจ พี ปะ เจ พี ไหมก็น่าน่ารู้สึกจะเป็นล้อญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าเป็น Performing นะ ซึ่งจะมีน้ำหนักค่อนข้างเบาด้วยด้วยล้อนี้ ตอนนี้ลูกค้านิยมเช่นเดียวกันนะคะ จะเป็นก้าน Y สีดำแบบนี้เลย แล้วก็อันเนี้ยคือพิเศษเลยลูกค้าเปลี่ยนเป็นยางมิชลินนะคะ สเปคคือ สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะ เป็น Primacy เอส ยู วี Plus นะ ซึ่งยางเนี่ยดีมากเลยนะคะ แล้วก็ใส่ในพวก เอส ยู วี ที่เป็นรถหรูหลาย ๆ รุ่น คันนี้ คันนี้ใส่เซ็ตโหลด เช่นเดียวกันนะคะ เซ็ตโหลดก็จะเป็นตัวท็อปเหมือนกันเป็น สองจุดห้า โอ อี เอ็ม นะคะ พร้อมกับตัว sub tank เนาะ แล้วคันนี้ที่เห็นเลยก็คือเราเปลี่ยนจานเบรกด้วยนะคะ เป็นขนาดใหญ่แบบนี้เลย พร้อมกับตัวนี้ hub เนี้ยปกติ hub เขาจะเป็นสีดำ คันนี้เลือกทำ hub เป็นสีทองนะคะ แล้วก็ custom ตัวคาลิเปอร์อะค่ะนะ เป็นสีเทา แล้วปกติอะปกติที่ถ้าสีเทาปุ๊บอะตัวเนี้ยสามารถเลือกทำสีได้ คันนี้ทำสีเป็นสีส้มนั่นเองค่ะ คันนี้เป็น ยี่สิบเอ็ด แซด นะคะ ตัวนี้ด้านหน้าก็จะมีขนาดจานคือ สี่หนึ่งศูนย์ เนาะ ด้านหลังคือ สี่ศูนย์ศูนย์ นั่นเองค่ะ ด้านหน้ามี หก pot ด้านหลัง สี่ pot นั่นเองอะขออนุญาตไม่กวนช่างแล้วกัน เพราะว่าพี่ๆเขาอันนี้
อันนั้นติดข้างหลัง
อะไรอะ
มันติดข้างหลังใช่ไหมตอนถอยใช่ไหม
ใช่ใช่มันดังคืด
ใช่ไหมเวลาตอนถอยสุดไปสุดโอเค เอารถตัวนี้มาโหลด
ๆใช่พี่ อ่ะ ก็อันนี้จะเป็น พี่ อะไร พี ดี ไอ คู่ใจนะกูจะถ่ายรูปบ่อยมากกับพี่คนนี้นะ กับพี่ปิ๊งเป็นพีดีไอคู่ใจนั่นเองค่ะ
อันนี้พี่ปิ๊งนะคะแล้วก็จะมีพี่ๆร้านของเฮียไพโรจน์
นะ ค่ะ
นะคะ ร้านของเฮียไพโรจน์ก็ตอนนี้พี่เขาง่วงนะคะกำลังนอน
ขอนอนแป๊บนึง
จะ <laughs> ไปกวน
ไม่ใช่ใส่หัวด้วย
อะไรนะ
เอ้า
เจ้าของรถดูอยู่นะเนี่ย <laughs> ดูน้องนี่ของเจ้าของรถดูอยู่นะเนี่ย ถึงจะติดดำได้
อย่าปีนปีนมือพี่
นี่นะ เจ้าของรถดูอยู่ตอนนี้ จริงๆ เจ้าของรถดูอยู่เขาถามว่าทำไมถึงไม่มีเบ้ารองมือดำด้าน
<laughs> ตอนนี้เบ้ารองมือมีแต่ดำด้านค่ะ แต่ว่าดำเงาคือหมด
เออไม่มีดำเงา ไม่เป็นไรมาดามบอกว่าเดี๋ยวเอาไปทาสีเอง <laughs> อันนี้ก็กำลังใส่บันไดอีกข้างหนึ่ง
ใช่ค่ะกำลัง ข้างหนึ่ง
ก็คันนี้แรปทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนไฟหน้านะ เปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยน เดี๋ยวเขาเรียกว่าทำไฟสเต็ปวิ่งนะ ด้านหน้านะ ไฟเลี้ยวเวลาเปิดปุ๊บมันจะกระพริบนั่นเอง แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังช่างกำลังทำนะคะ คันนี้ก็งานไม่ด่วนเท่าไหร่ แค่ส่งมอบพรุ่งนี้แค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ งานไม่ค่อยด่วนค่ะนะ แต่ส่งมอบพรุ่งนี้ค่ะ
ใช่ส่งมอบพรุ่งนี้แล้วนะคะ
นะคะ
ก็มาดามบอกว่าส่งมอบวันไหนก็ได้ให้ก่อนวันที่หนึ่ง เพราะว่าวันที่หนึ่งเป็นวันสำคัญ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือวันรวย
อ่าแน่นอนค่ะวันรวยวันรวยของมาดามเนาะอ่ะ
<laughs> เป็นวันรวยเนาะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ก็จะมีหลายๆคันนะคะมีหลายๆแนวนะ
นี่เดี๋ยวส่องให้ดูแบบไกลๆเลยว่าในโรงแต่งเนี่ยมีกี่คัน
นี่
เยอะมากตอนนี้
มีเยอะ มากๆตอนนี้คือเยอะมากนะคะ
นะคะรถเยอะมาก
ก็คือแน่นเลยนะ แน่นยาวไปยันนู่นเลยอ่ะมี Stormtrak อีกหนึ่งคันด้วยนะ ที่แต่งหล่ออยู่นะ ตอนนี้อ่ะเดี๋ยวบุ้งพาไปดู
เดี๋ยวพาไปดู Stormtrak นะคะ กระบะรุ่นยอดนิยมนะคะของ Ford นั่นเองนะคะ ทำไมกล้องมัน ทำไม ทำไมไม้กับกล้องมันเขมวเอ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ งอกแงกงอกแงกแบบเนี้ย
เมื่อกี้เพิ่งเพิ่งโดนลูกค้าบอกว่า เอฟ ซี ตัวอวบ
อ๋อ
<laughs>
ระหว่างเซลล์กับรถอะไรสวยกว่ากันคะ
อันนี้
เนี่ย
เดี๋ยวให้พี่ เอฟ ซี เขา
สงสัยได้มีเรื่องเสียเงินนะ ไม้จะเสีย
ทำไมอะ
อันนี้ อันนี้ อันนี้คนนี้สวยที่สุดในโชว์รูมแล้วนะคะ สวยกว่า
โอ้ย
ไม่พูดดีกว่า
บูลลี่
อันนี้น้อง
นั่ง
น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อแก้มยุ้ยนะคะฟอร์ดแก้มยุ้ยค่ะ
เน่
แล้ว <laughs> ปากช่อง <laughs>
อ่ะ มาดูอันนี้
อ่ะรุ่นนี้รุ่นนี้เป็น Stormtrak นั่นเองค่ะ ที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน นั่นเองมาด้วยล้อแม็กตัวเลนโซ่นะ แล้วก็ขนาดยางนี่คือเป็น สามศูนย์ห้า นะคะ
รีบหนีเพราะว่าเพลง
ใช่ใช่เพลงเพลงเพลงเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนนะ
เออเดี๋ยวเพจปิวนะคะพี่ๆ รีบหนีก่อนเลยนะคะ กำลังจะให้ดูตัว Stormtrak นะ ที่เป็นตัวท็อปสุด
อ่ะถูก
ของ
อ่ะหลบหน่อย
อ่ารุ่น Stormtrak นั่นเองแต่ว่า
หลบหน่อยค่ะ เพราะว่าตัวแพลตินัมกำลังจะเข้ามานั่นเองค่ะ
อันนี้เนี่ยท็อปสุด
อ่ะคันนี้
เอเวอเรสต์ นะคะเป็น
เอเวอเรสต์ท็อปสุดเลย อ่ะ เดี๋ยวพาไปดู
ราคาเท่าไหร่นะพี่บุ้ง
ถ้าคันนี้อยู่ที่ สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ค่ะ เป็นตัวแพลตินัมนั่นเอง ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ สามพัน เทอร์โบเดี่ยวนะ ให้แรงม้าถึง สองร้อยห้าสิบ แรงม้า หกร้อย นิวตันเมตรเลย จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติที่เป็น สิบ สปีด เกียร์ไฟฟ้า e-shifter นั่นเอง ตัวนี้นะคะก็จะมีระบบอื่นๆที่เพิ่มเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะ
นี่นะคะ คันนี้เลย คันนี้ก็แพลตินัมเหมือนกัน
ค่ะคันนี้ก็แพลทินัม
นะคะ
ถ้าที่เอ่อคันแพลทินัมเนี้ยคือต้องจองระบบผ่านอีคอมเมิร์ซของ Ford นั่นเองค่ะ แล้วก็ Ford อะค่ะเขาจะจัดส่งนะคะมาให้ที่โชว์รูมนั่นเองนะคะ อ่ะ
ที่ยืนอยู่นี้ไม่ใช่ลูกค้านะคะ เซลล์ทั้งนั้นเลย
เซลล์ทั้งนั้นเลยนี้เซลล์ก็คือกำลังแบบว่ารีวิวรถอยู่นะคะ ให้พี่ๆได้ดูกันนั่นเองนะ
อืม
อ๋อเออเออของคุณอะไรอะคะคุณ
อืม
อ่ะตัวนี้ล้อจะถ้าถ้าตัวแพลตินัมตัวนั้นนะจะเป็นล้อที่เหมือนสายซิ่งเขาใส่กัน
อือฮึ
นั่นเองนะคะ ปกติก็คือจะเป็นล้อตัวนี้ ซึ่งปกติในเอลเอเวอเรสต์เนี่ยเราจะไม่เคยเห็นล้อแบบนี้เลยนะ จะเป็นส่วนมากจะเป็นล้อเลนโซ่เอยนะคะล้อเวกเอยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นล้อ Performing ของยี่ห้อ เจ พี เมื่อกี้ที่ให้ดูนั่นเองค่ะ
อือฮึ
ค่ะ เลิกถ่ายบัตรแล้ว <laughs> อ่ะนะคะ จริงๆก็จะบอกว่ามีอีกตั้งหลายคันนะนี่ไม่ใช่เราไม่ใช่มีแต่ เอเวอเรสต์นะ เรามีตัวแคปด้วยนะ นี่เรามีตัวแคปด้วยนะคะ แคป เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ราคาของเขาอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองค่ะนะในการที่แต่งสไตล์ออฟโรดแบบนี้เนาะหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีแนวทางในการแต่งให้ค่อนข้างเยอะเลยนะ ในตัวกระบะเอ่ยอะไรเอ่ยเพราะว่าถ้าเป็นตัวกระบะค่ะ เขาจะมีทั้งชุดแต่งที่เป็นชุดแต่งวิกเตอร์เนาะเราก็ชุดแต่ง วายค่ะ ชุดแต่งที่เป็นชุดเหล็กนั่นเองหมายว่าเหล็กจะเป็น Outlander นะคะ หรือว่าเป็น Hammer นั่นเองก็คือแล้วแต่งบเลยค่ะว่าว่าลูกค้าอยากแต่งแนวไหนประมาณไหนนั่นเองนะคะ
อืมตัว เอ็กซ์แอล Plus อะ ถ้าสมมติว่าพี่ๆคนไหนสนใจนะ
อืม
อยากออกรถแบบนี้ นี่ชุดแต่งทั้งหมดเดี๋ยวฝนแถมให้ฟรีเลยนะ
อ่า
เออ ฝนแถมให้ฟรีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าสกู๊ปหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ติดต่อพี่บุ้งมาก็ได้นะคะ อันนี้แถมให้ฟรีหมดเลยนะ ชุดแต่งทั้งคันนี้นะ ถ้าใครอยากได้นะคะ แล้วก็จริงๆตัวเนี้ย
ค่ะ
เอ่อ เขาเรียกว่าแคมเปญส่งเสริมการตลาดเขาดีด้วยนะพี่บุ้ง แล้วก็
ใช่ใช่จะเป็นตัวแคปตัวนี้นะ
เราเอ่อ ลูกค้าบางคนบอกว่า เออ ถ้าสมมุติว่าใช้เงินดาวน์ไม่เยอะได้ไหม สำหรับตัวแคปตัวนี้ได้เลยนะ เขาเรียกว่ากระบะสร้างตัวนะคะ กระบะสร้างตัวเราก็สามารถที่จะใช้เงินออกรถเนี่ยได้น้อยนะคะ อาจจะแบบ เอ่อ บางคนอยากได้นะคะ เอาไป เอ่อ ทำกิจการนะคะ ไปขนของนู่นนี่นั่น ก็คือสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเรา เอ่อ ใช้ตัว เอ็กซ์ แอล Plus ตัวแคปเนี่ยไปแล้วนะคะ แล้วกิจการเราแบบเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยมาเอา เอเวอเรสต์ก็ได้เนาะ <laughs>
ใช่ อะแล้วก็จะมีอีกคันนึงคันนี้นะคะ ปกติเราจะไม่เคยแทบไม่เคยเห็นล้อ เลนโซ่สีนี้เลย อันนี้เป็นเลนโซ่วีนอมนะคะ จะเป็นก้านวายที่เป็นสีทองเนาะ อันนี้คือสวยนะ
สวยมากๆนะคะเดี๋ยวรอคันนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ
สวยมากนะ อ่าใช
เดี๋ยว่รถอ่ะคือแต่งเสร็จอ่ะส่วนใหญ่แล้วก็คือจะเปลี่ยนช่วงล่างก่อนเนาะพี่บุ้งเนาะแล้วก็เอามาจอดไว้คือยังไม่เสร็จเรียบร้อยนั่นเอ่ง
ใช่ใช่ค่ะคือ ใช
เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะได้ดู
ใช่
รีวิวนะคะทางเพจ
ใช่
Facebook แล้วก็ทาง YouTube นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วอันนี้ คันนี้ คันนี้ที่บอกว่าพิเศษจริงๆเลยนะ ยาง Ferrari นะคะ Scorpion นะ สเปคคือ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะ ซึ่งใช้ ใช้ยางที่เป็นเหมือนยางรถแข่งกันเลยทีเดียวนะคันนี้นะ
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเปลี่ยนทั้งเซ็ตชุดโหลดมาด้วยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนจานเบรกมาด้วยนะ ลองสังเกตดีๆนะ จานเบรกตัวนี้เขาจะเป็นการเซาะร่องซึ่งต่างกับรุ่นอื่นๆนะ เป็นการเซาะร่องที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะนะคะ พร้อมกับตัวปั๊มเบรกที่เป็นสีเทา เมื่อกี้เราเห็นสีเทา แต่ว่าตัวอักษรเนี่ยจะเป็นสีส้มเนาะ อันนี้เป็นอักษรสีดำนั่นเองนะก็ถึงบุ้งถึงบอกว่าอักษรข้างในอะค่ะ
อืม
มันสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะทำเป็นสีอะไร แม้กระทั่งตัว คาลิเบอร์นะ เราสามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะ ไม่ว่าจะเป็นเทาเอยฟ้าเอยนะคะ ม่วงเอย สีเขียวมะนาวเอย หรือสีแดงนั่นเองนะ อันนี้
อ่ะโอเคพี่บุ้ง
ค่ะ เหมือนฝนจะตกใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวไปดูอัปเดตงานให้กับมาดามก่อนนะ
อ่ะ
ส่งมอบรถพรุ่งนี้นะคะ บรรยากาศส่งมอบพรุ่งนี้เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
ฝนจะไลฟ์แล้วก็ให้พี่บุ้งนะอธิบายตัวรถลูกค้าด้วยนะคะ
อ่า ได้ค่ะ
ให้ฟังบรรยากาศด้วยนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์ลูกค้าด้วย
ได้ มีนิดหน่อยค่ะ
มีนิดหน่อย โอเค
มีนิดนึง
นะคะ วันนี้เดี๋ยวให้พี่บุ้งจบไลฟ์เลยนะคะ
อ่า อ่า วันนี้ขออนุญาตลงไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ แต่ถ้าสนใจรถยนต์ฟอร์ดนะคะ โทรหาบุ้งได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์เก้าศูนย์ นะคะ สองสองห้า หกเก้าแปดสอง ค่ะ แล้วก็เบอร์ฝากเบอร์น้องฝนไว้ด้วยนะคะ ศูนย์เก้าศูนย์ ค่ะ สามสองเก้า หกห้าสองสอง ค่ะ นะคะ สองเบอร์นี้นะคะ ไม่ว่าจะเบอร์ไหนก็แล้วแต่โทรมาได้เลยค่ะ ติดต่อบุ้งได้เลยนะคะ หรือว่าน้องฝนได้เลยค่ะ ก็จะดูแลกันในเพจ ฟอร์ด by บุ้งนะคะ ทั้งคู่นั่นเองค่ะ อ่ะ วันนี้ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาชมบรรยากาศการส่งมอบรถมาดามติ๊กกันค่ะ
บ๊ายบา
วันนี้บ๊ายบายค่ะ
ย